ำแบบนี้แหละ แล้วก็หันมาดูตัวเองหันมาดูในใจ ตัวนี้เป็นตัวที่ อะไร เป็นตัวที่ ติดกันอยู่เยอะ คือมัวแต่ดูแต่ปรากฏการณ์ ลืมลืมย้อนมาดูความชอบใจไม่ชอบใจในในใจตัวเอง ซึ่งตัวนี้ถ้าดูทันได้ หันมาเห็นความชอบใจไม่ชอบใจนะ มันก็จะเกิดดับเลยขณะนั้นเลย <laughs> มันยากตรงที่ว่า มันไม่ค่อยได้ย้อนมาดู เพราะสิ่งนั้นน่าสนใจ ไอ้แสงนั้นน่าสนใจไอ้สีนั้นน่าสนใจไอ้เสียงนั้นน่าสนใจก็ไปฟังแสงสีเสียงเออหรือฟังเสียงดูแสง มันน่าสนใจลืมลืมดูความพอใจหรือดูดูความไม่พอใจที่เกิดขึ้น ตัวที่น่าสนใจที่ให้เกิดปัญญาคือความพอใจและไม่พอใจในใจนี้ ไม่ใช่ปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์อื่นๆเนี่ย ไม่ต้องมีตาทิพย์ ลืมตาก็เห็นแสงได้ <laughs> เพียงแต่ว่าพอมีตาทิพย์หรือว่ามีนิมิตอะไรขึ้นมามันน่าสนใจกว่าลืมตานี่อีกใช่ไหม แล้วน่าสนใจกว่าถ้าไม่รู้ทันความพอใจไม่พอใจ มันก็ยิ่งจูงใจให้หลงนาน เหมือนมีโทรศัพท์จอเล็กๆก็น่าสนใจระดับหนึ่ง มีจอกว้างๆก็น่าสนใจขึ้นมาอีก เอช ดี ยิ่งน่าสนใจไปใหญ่เลย เน็ตไวๆยิ่งดีใหญ่เลยใช่ไหมมันยิ่งดีมันยิ่งหลงใช่ไหม ยิ่งดีมันยิ่งหลง <laughs> แต่ถ้า เห็นแล้ว ถ้าเน็ตไม่ดี ติดติดดับดับดูแล้วก็หงุดหงิดรู้ทันความหงุดหงิด เน็ตไม่ดีแล้วเห็นความหงุดหงิดดีกว่า ถ้าดีแล้วหลงนานไม่ดีเลย จอชัดเลือกดูอะไรก็ได้ทันทีทันใด Wi-Fi เจ๋งอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ดีเลย ถ้าดูแล้วไม่เห็น ไม่เห็นกิเลสตัวเองเลย ความดีนั้นไม่ดีเลย <laughs> นิมิตชัดเจนมากเลยหลงไปเลยว่าเทวดาเป็นอย่างนั้นสวรรค์เป็นอย่างนี้เห็นชัดเจนมากเลยแต่ไม่เห็นเลยว่ามีราคะใช้ไม่ได้เลย ดูไปดูนรกเห็นหมดเลยขุมนั้นขุมนี้เป็นอย่างนี้ไม่เห็นความกลัวไม่เห็นความ เอ่อ อะไรอะ ความขยะแขยงในในในใจตัวเอง เห็นนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ มีประโยชน์ในแง่เอามาคุยต่อได้เท่านั้นเอง อาจจะเสริมมานะด้วยซ้ำไป <laughs> ตัวสำคัญคือทำยังไงจะพัฒนาตัวเองให้ให้มันเกิดปัญญาขึ้นมา ไม่ใช่เอามาเพื่อสะสมไปคุยต่อ <laughs> สุดท้ายคือต้องมาพัฒนาตัวเองก็ต้องย้อนมาที่ตัวเองบ่อยๆแค่นั่งสมาธิแล้วเห็นอะไรเนี่ยนะมันเหมือนจะเห็น อยู่กับตัวเองแล้วนะแต่ยังไม่ใช่ มันไม่มีตัวเอง มันมีแต่ปรากฏการณ์เกิดเกิดดับดับเป็นกระแสเกิดเกิดดับดับ ถ้าเราหันมามองตัวเองนะมันจะเห็น หันมองคำว่าตัวเองในที่นี้มันเป็นสำนวนแล้วนะหันมามองใจนะหันมามองใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในใจ มันจะเห็นความเกิดดับเป็นกระแสกระแสมันไม่มีความเป็นตัวเราที่ไหนมันเป็นแค่กระแสเกิดดับ คำว่ากระแสเนี่ยตรงที่สุดเลย เป็นเป็นกระแสเกิดดับ เป็นธรรมะเป็นเป็นกระแสธรรมเกิดดับเกิดดับ ตกลงแล้วมัน ที่มา ที่มาฝึกมาดูทั้งหลายเนี่ยนะเพื่อมาเห็นกระแสธรรมตัวนี้แหละ เข้าใจธรรมะตัวนี้ว่าเป็นกระแสธรรมะเกิดดับเกิดดับ ไม่มีตัวตนอยู่ที่ไหน ความเป็นตัวตนเป็นความเข้าใจผิดอย่างนี้นะพอเห็นความเข้าใจผิดอย่างนี้ใช้ได้ จะไปสู่อีกกระแสหนึ่ง <laughs> ตอนนี้มันกระแสโลก ถ้าเราเห็นกระแสธรรมะเกิดดับเกิดดับเนี่ยนะ นี่ก็เรียกว่าใช้ได้ละ พอแล้วมั้ง นะมีใครปะ มีปะถามปะ เห็นเชงโงกหน้า มี ถ้ามีข้อสงสัยถามได้นะ ไม่ใช่ว่า จะตัดโอกาส ฮะ ถ้าไม่มีก็ ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ <laughs> ว่านานๆจะมีเอวังนั่นเนี่ย